เชื่อว่าหลายคนสงสัยนะครับว่าธุรกิจที่ burn เงินเผาเงินไปกับการตลาดเยอะๆ คือใช้เงินเยอะๆในการได้ลูกค้าจำนวนมากเข้ามา แต่ปัจจุบันเนี่ยยังขาดทุนอยู่เลย ธุรกิจนี้เขาไม่เก่งหรือเปล่า ธุรกิจนี้เขาทำถูกไหมทำอย่างนั้นไปทำไม เหมือนอย่างเช่นที่หลายคนสงสัยในปัจจุบันนะครับว่าอ่ะยกตัวอย่างเช่น Grab Shopee Food Panda ที่ปัจจุบันเนี่ยโอ้มีฐานผู้ใช้เยอะแยะเลยใส่การตลาดมาทุกวันมีโค้ดส่วนลดทุกๆวัน แต่ทำไมครับบริษัทยังขาดทุนเป็นหลายร้อยล้านเลย พวกนี้เขาทำถูกหรือไม่ พวกเขาไม่เก่งหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วพวกเขามีแผนอะไรที่เราไม่รู้ ก็ต้องบอกนะครับว่านี่เป็นทฤษฎีส่วนใหญ่ที่ Startup ทั่วโลกใช้กัน เรียกว่า Valley of Death หรือว่าหุบเหวแห่งความตายครับ แล้วจุดสำคัญที่จะมาแบ่งแยกว่าในหุบเหวแห่งความตายเนี่ยใครจะอยู่ต่อได้ หรือว่าใครจะไปไม่รอดเนี่ยมันคืออะไร ธุรกิจพวกนี้เขาทำอะไรกันอยู่ แล้วถ้าเราอยากจะเติบโตเหมือนเขาบ้าง แล้วไม่อยากจะตายต้องเข้าใจอะไร ทั้งหมดนี้วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเนี่ยหลายครั้งความรู้ก็ถูกเอาไปใช้แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบใช่ไหมครับ วันนี้ครับเราเลยเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ แล้วก็มุมมองของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ควรจะจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบนะครับจึงเป็นที่มาครับที่วันนี้ก็เลยเอา study case เหล่านี้มาเล่าให้ฟังใน YouTube ก็ก่อนไปฟังอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆ ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับพูดถึงธุรกิจที่เริ่มจากการ burn เงินเนี่ยก็คือการใช้เงินในช่วงแรกเยอะๆเพื่อขยายฐานลูกค้าไปให้มากๆเนี่ยแล้วในที่สุดแล้วเขายังขาดทุนอยู่ ถ้าเราว่ากันตามหลักความเป็นจริงแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าการทำแบบนี้มันดูไม่ healthy ก็คือดูไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าสมมติสุดท้ายแล้วก็มันไม่มีกำไรนี่เราจะทำธุรกิจไปทำไม หลายคนที่ไม่เข้าใจนะครับก็ดูถูกธุรกิจแบบนี้ไปเลยว่าเฮ้ยธุรกิจ Startup ที่ช่วงแรกๆ burn เงินยังขาดทุนเนี่ยเฮ้ยไอเนี่ยไม่เก่งหรอก ซึ่งบางครั้งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับหลายครั้งธุรกิจ Startup ที่มีเงินเยอะๆในช่วงแรกระดมทุนมามีเงินจากนักลงทุนได้เงินจากอะไรสักอย่างหนึ่งมานะครับแล้วก็เอาไป burn จนหมดเกลี้ยงไปเลยครับสุดท้ายบริษัทก็ยังไม่มีกำไรแล้วก็ไม่มีเงินต่อแล้วก็ต้องปิดไปนะครับเรื่องนี้เราเรียกกันว่าเป็นทฤษฎีนะครับที่มีชื่อว่า The Valley of Death ก็คือเป็นหุบเหวนะครับแห่งความตาย พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าคุณเนี่ยอยู่บนพื้นราบดีๆนะครับแล้วคุณก็เห็นหุบเหวลงไป คุณก็เลยเลือกที่จะลงไปครับด้วยความรวดเร็วเลยนะครับลงไปเนี่ยก็คือขาดทุน ยิ่งขาดทุนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งถลำลึกลงไปมากเท่านั้นนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าคุณสามารถที่จะหลังจากกระโดดลงไปแล้วเนี่ยครับแล้วคุณประกอบเครื่องบินได้ทันนะครับคุณสร้างเครื่องจักรของคุณได้ทัน ก่อนที่มันจะตกลงไปถึงพื้นแล้วมันจะตายเนี่ยครับเครื่องจักรนี้มันก็ทำงานพอดีมันก็พาคุณร่อนแล้วก็บินขึ้นไปได้ นี่คือทฤษฎีหุบเหวแห่งความตายนะครับก็คือ Valley of Death คือพูดง่ายๆ ถ้าเป็นภาษาไทยเข้าใจกันง่ายๆ ก็คือการทุบหม้อข้าวนั่นแหละนะครับคือมันก็เกิดจากหลายๆ ครั้งเนี่ยที่ Startup มองว่าเอ้ยสมมติว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่แค่นี้ถ้าเราอยากจะกระมิดกระเมียนนะครับประหยัดอดออมทำการตลาดทีละนิดหาลูกค้าเพิ่มทีละหน่อย แล้วเราจะไปแข่งกับเจ้าใหญ่ ๆ ได้ยังไง เราจะเติบโตไปเป็นระดับโลกได้ยังไง เราจะทำธุรกิจทั้งทีเราไม่ได้อยากจะทำธุรกิจแค่เล็กๆน้อยๆหาลูกค้าเพิ่มวันละคน2คน ถ้าทำอย่างนั้นน่ะมันทำกำไรได้ แต่เราอยากหาลูกค้าเพิ่มวันละร้อยวันละพันวันละหมื่นคน แล้วถ้าสมมุติว่าทุกอย่างที่เราทำมาเนี่ยมันดีมากพอก่อนที่เราจะตายก่อนที่เงินมันจะหมดเนี่ยเราก็น่าจะสามารถขึ้นมาได้ทันนะครับ ก็คือสู้ชีวิตกลับมาได้ทัน คือถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือ Facebook ก็ได้ครับ ถ้าสมมุติวันนั้น Facebook ของ Mark Zuckerberg เนี่ยบอกว่าเฮ้ยโอเค จะค่อยๆทำนะ จะค่อยๆหาลูกค้าเพิ่ม โดยที่ลูกค้าแนะนำคนอื่นต่อมาใช้ก็ดี ไม่มาใช้ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆโตไปนะครับป่านนี้คงไม่มี Facebook ที่เป็นบริษัทมูลค่าแสนแสนล้านให้เราเห็นนะครับอ่ะมันไม่ใช่แค่ค่าโฆษณาอย่าง Facebook เนี่ยให้ใช้ฟรีใช่ไหมครับ คุณคิดว่าถ้า Facebook เริ่มเก็บตังค์ตั้งแต่วันแรก เพราะว่าไม่อยากจะขาดทุนครับ อยากจะกำไรตั้งแต่วันแรก คุณคิดว่าผู้ใช้จะมีโอกาสเติบโตมาได้ขนาดนี้ไหมครับ ก็ไม่มี แต่ว่าสุดท้าย Facebook เลือกที่จะยอมขาดทุนในช่วงแรก เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้ลูกค้าเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ แล้ว Facebook ก็มีข้อมูลมากพอที่จะเอาไปทำธุรกิจต่อไปก็คือโฆษณานั่นเอง หรือเหมือนอย่างที่เราอาจจะได้เห็นในหลาย ๆ ธุรกิจนะครับ เช่น Uber หรือว่า Grab Taxi เนี่ย อย่าง Grab เองเนี่ยปัจจุบันเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นธุรกิจที่ใหญ่โตมากนะครับ คนไทยแทบจะทุกคนต้องใช้ Grab แต่ Grab ยังขาดทุนอยู่เลยคำถามคือเขาเป็นธุรกิจที่ไม่มีความสามารถในการทำกำไรหรืออาจจะไม่ใช่นะครับ แต่ว่าวันนี้เขายังเลือกที่จะ burn นะ burn ก็คือการเผาเงินอยู่ เพื่อที่จะคาดหวังว่าจะมีฐานลูกค้าที่มากพอ มีแฟนคลับที่มากพอ มีข้อมูลที่มากพอ แล้วก็เขาสามารถที่จะไปทำกำไรได้ในอนาคตเหมือนอย่างเช่นที่วันนี้นะครับเราก็อาจจะเห็นว่าอย่างเช่น e-commerce platform บางตัว ยกตัวอย่างเช่น Lazada เนี่ยก่อนหน้านี้ก็ขาดทุนมหาศาลมาจากการที่ทำการตลาดทำแคมเปญทำโปรโมชั่นให้หลาย ๆ คนเนี่ยเข้ามาซื้อเข้ามารู้จักมีแอปพลิเคชันติดมือถือไว้ แล้วก็วันนี้ที่เขาจะทำกำไร ปีที่แล้วเขาก็สามารถที่จะ turn กลับมาเป็นกำไรได้แล้วนะครับหลายร้อยล้านเลย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือทฤษฎีของ Valley of Death นะครับหรือว่าหุบเหวแห่งความตายครับจุดสำคัญที่สุดว่าธุรกิจไหนที่ลงไปในหุบเหวแห่งความตายแล้วจะขึ้นมาได้หรือไม่มีอยู่ข้อเดียวเลยครับนั่นก็คือคุณมีแผนระยะยาวที่เอามารองรับหรือยังถ้าวันนี้คุณไม่ได้คิด คุณคิดแค่ว่าจะเผาเงินไปก่อน จะ burn เงิน จะ burn ค่า marketing ไปก่อน เอาคนเข้ามาเยอะๆ แต่สุดท้ายคุณไม่รู้ว่าสุดท้ายคนที่เข้ามาเยอะๆนั้น คุณจะทำอะไรกับเขาได้ คุณจะหาเงินกับเขายังไง คุณไม่มีแผนสำรองวันนี้คุณมีแค่คนเข้ามาในแพลตฟอร์มเยอะๆ แล้วแพลตฟอร์มแล้วระบบของคุณก็ยังเป็นตัวช่วยเผาเงินให้คุณไปด้วยใช่ไหมครับ เพราะคุณมีต้นทุนที่ต้องจ่ายค่าพนักงานค่าเซิร์ฟเวอร์อยู่ทุกวัน แบบนี้มีแต่เสียกับเสียครับ สุดท้ายมีผู้ใช้เยอะแยะอาจจะไม่สามารถทำเงินได้เลยก็ได้ ซึ่งธุรกิจที่ทำแบบนี้แล้วสุดท้ายตายไปก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับบนโลกใบนี้ แต่ถ้าแผนของคุณชัดพอ เช่น Facebook ที่บอกว่าโอเค ต้องการที่จะเอาเงินมาลงมา burn เยอะๆตรงนี้ แล้ววันที่ฉันใหญ่พอฉันก็จะทำกำไรจากอะไร นั่นแหละครับคือทางรอดของ Valley of Death หรือว่าหุบเหวแห่งความตาย ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอให้เพื่อนๆคุณด้วย เพื่อนๆคุณที่กำลังทำธุรกิจอยู่จะได้มีไอเดียธุรกิจดีๆแบบนี้ไปปรับประยุกต์ใช้กันนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ผมก็ลงเรียนนะครับของ Harvard Business School อยู่นะครับ เป็นคลาสออนไลน์ที่สอนโดย professor จาก Harvard เลย ในเรื่องของ strategy execution และ disruptive innovation ครับว่าถ้าเรามีบริษัทเราอยากจะตั้งแผนตั้งเป้าว่าอยากจะไปถึงตรงนั้น แต่นั่นมันก็แค่การตั้งเป้า ระหว่างทางเราจะทำยังไงให้เป้านั้นมันเกิดขึ้นได้จริง มีความเสี่ยงอะไรที่เราต้องรู้ มีกลยุทธ์ทางการตลาดการวางแผนธุรกิจอะไรบ้างที่เราต้องคิดแทนที่เราจะไปลองผิดลองถูกเอง ทฤษฎีทางการตลาดทฤษฎีธุรกิจต่างๆที่เราอาจจะเคยได้ยิน SWOT Analysis Five Force พวกนี้มันเกิดจากธุรกิจต่างๆที่มันเจ๊งมาหรือมันประสบความสำเร็จมาเขาเอามารวมเป็นทฤษฎีให้ มีอะไรที่ต้องรู้บ้าง ผมก็ไปเรียนมาในคลาสนี้แล้วก็มาสรุปให้เพื่อนๆฟังในห้องเรียนวงในนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้จอยนะครับอยากฟังในห้องเรียนวงในก็เข้าไปทักกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน top comment แล้วก็ description ครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไว้ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆ ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันนะครับ และเหมือนเดิมนะครับ ใครอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง อยากให้มาแชร์เรื่องอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟัง และสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน และก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ